หนักตูด
ใครยังมีแรงอยู่บ้าง
ช็อตละ3 นาทีนะลูก
ครับผม
3 นาทีขึ้นไป แต่อย่าต่ำกว่า3 นาที เข้าเข้าเข้า ประตู
นายหนูเอาบอลให้ใครลูกทำไมหนูไม่เอาบอลให้เพื่อนอ่ะตังก็รู้เขาเตะบอลไม่ขึ้นอ่ะ ทำไมตังไม่ออกอ่ะ
จินตนาการหน่อยลูกจินตนาการหน่อย ไปไฟอย่าหลบลูก
ไปยิงแล้วโดดันขึ้นไปโด
บัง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 
โดมาโดมาเร็วโดเร็ว
นู่นน่ะตัวว่างอ่ะ
กาเลตยีนตังยีน
กลาง กำแพง ปิดตัวปิดตัวลูก ไฟไฟ ไฟชิดเลยไฟ
หันหน้ามาหันหน้ามาเอามือปิดไข่ไว้หันหน้ามา ไม่ต้องหันหลังลูกไม่ต้องหันหลังหันหน้าไปหาบอล นั่นแหละมือปิดไข่ปิดหน้าอกไว้แค่นั้นแหละ
ลูกที่เห็นไหมได้หันกล้องไปไหม
เอาใหม่โดมั่นใจตัวเองโดไม่เป็นไรยิงคืนบ้างยิงคืนบ้างลูก
ลูกที่ว่าโดนฟรีคิกอะครับ หันอยู่
คุยยังวะ ส่งให้ใคร
ทำไมไม่มีอันนั้นเลยลูกเอ้ย เฮ้ยประตู ช่วยกันลูกช่วยกัน
เผื่อยีนว่างๆอ่ะ
กลางกลางไปไหนกลาง
เปลี่ยนแกนนะด้วยเปลี่ยนแกน ได้แล้วเปลี่ยนแกน ไม่เข้าบอลกันน่ะหนูร้อยเขาเลี้ยงบอลอย่างเดียวเลยอ่ะ เนมให้เนมเปิดให้เนมเปิดนายเปิดไม่ขึ้นให้เนมเปิด ลงมาใครไหว
เข้าดิเข้าดิรอให้เขาตั้งป้อมทำไมอ่ะประตู
ยีนยีนยีน
ไปช่วยหน่อยดิ เอาไล่ดิลูกไล่ดิยืนดูเขาเล่นทำไมอ่ะ ไปเอาเลยไปแล้ว
เอาตัง ไปมาไปไปมา มาแซลมอนเข้าไป มากินน้ำลูกกินน้ำก่อน ยังไงในกระติก ถ้าไหวโหโค้ชนะ
ลุกลุกลุก
ไปแซลมอนดูบอลด้วย